สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วก่อนอัปเดตครับ พี่ก็ได้อยู่ในตลาดซื้อขาย unit ที่อยู่พักหนึ่งเลยครับ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วพี่ก็ได้ขาย Healer ที วี Woman อยู่ที่ พันสามร้อย ตอนนี้ก็ได้ออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ พี่ตั้งราคาตามเกณฑ์ครับ เพื่อที่จะได้ออกไวๆ และหลังจากนั้นครับ พี่ก็ได้มาขายตัว Legend ง่อยๆ ตัวนี้กีกี้พี่ได้ขายไปที่ ห้า gem ครับ และก็ขายดีมากเลยครับทุกคน เพราะว่าก็จะมีคนจ้องซื้ออยู่ตลอดครับ และตัวละครที่ขายดีอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น Red Laser Camera Man ครับ ซึ่งพี่ก็ตั้งขายไปในราคาที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ครับทุกคน จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะทุกคนที่พี่จะซื้อมาทำกำไร อีกหนึ่งตัวที่พี่จะซื้อมาก็จะเป็นกีเลเซอร์ครับ แต่ในราคาที่ต่ำกว่า สี่ร้อย นะทุกคน มันจะขายง่ายมากครับ และตัวกีกี้ของพี่ก็ยังขายออกอยู่ไม่หยุดครับ ยิ่งออกพี่ก็ยิ่งเติมครับ ยิ่งเติมก็ยิ่งหมด โอ้โห ขายดีจริงๆครับทุกคน หก gem นี้ และอีกหนึ่งตัวครับที่พี่จะซื้อมาก็จะเป็นคิวปิดครับทุกคน ราคาที่พี่จะซื้อก็อยู่ที่ต่ำกว่า เก้าสิบ ครับ เห็นต่ำกว่า เก้าสิบ ปุ๊บพี่ซื้อเลยครับ แล้วก็มาขายที่ หนึ่งร้อย gem หรือ หนึ่งร้อยสิบ gem ครับ แล้วก็ตัวกีเลเซอร์ครับนี่ครับ พี่เจอเป้าหมายแล้ว สามร้อยแปดสิบ gem พี่ก็ได้ซื้อมาครับ แล้วก็ตัว Red Laser ครับคนนี้ พี่เจอคนที่ขายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง gem ครับ ซึ่งพี่ก็สามารถเอาไปขายได้ประมาณ ห้าร้อย gem หรือไม่ก็ สี่ร้อยห้าสิบ gem ได้นะทุกคน ถ้าใครรีบๆก็ตั้ง สี่ร้อยห้าสิบ gem ได้เลยครับ และ gem ตอนนี้ของพี่ก็เหลืออยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ และพี่ก็ได้ตั้งขายซื้อขายอยู่พักนึงเลยครับทุกคน จนกระทั่งเกมใกล้ที่จะอัปเดตแล้วครับ จากการที่พี่ได้ทำการซื้อขายซื้อขายมาพักนึงนะทุกคน จากเพชรตอนแรกที่พี่มีอยู่ หกร้อย กว่า ตอนนี้ก็มีเกือบ สี่พัน แล้วครับ และพี่ก็อยากจะบอกทุกคนว่า พี่ได้พลาดครับ การขาย Red Laser ไปหนึ่งตัวในราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรเองนะ ซึ่งตอนที่พี่ได้ขายไปนั้นพี่กดผิดครับ โอ้โห ขาดทุนยับเลย ใครที่จะกดขายก็ระวังดีๆนะทุกคน เช็คราคาดีๆ เดี๋ยวจะพลาดแบบพี่ได้ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ สิบหก นาทีครับทุกคน เซิร์ฟจะทำการอัปเดตใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้นะ และตลาดมันก็ได้เงียบๆลงครับทุกคน เพราะว่าทุกคนเตรียมตัวมาที่หน้าล็อบบี้ครับ เตรียมตัวที่ต้อนรับอัปเดตใหม่เข้ามา สาม สอง หนึ่ง อัปเดต อีเวนต์ Saint Patrick การอัปเดตในครั้งนี้ก็ได้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์การเก็บใบ clover ครับ และที่สำคัญเลยก็ได้มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยครับ เป็นระดับ mythic นั่นก็คือเจ้า Titan Cloverman ครับ และอีกหนึ่งอย่างเลยที่พี่ชอบนั่นก็เป็นหน้าล็อบบี้ใหม่ครับ แล้วก็ด่านใหม่ด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ด่านใหม่ดิ แค่เปลี่ยนโมเดลใหม่ครับ Titan Cloverman ตัวละครระดับ mythic ที่เข้ามาใหม่ และนี่ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมครับ ซึ่งอีกสิ่งอย่างที่พี่ชอบเลยก็คือนี่ครับ Lucky Boost สามารถแลกได้ด้วยใบ clover ครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับสำหรับสายฟรี ตอนแรกพี่โอกาสจะเติม Robux แล้วนะ แต่หลังไม่ต้องแล้ว และนี่ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้ใหม่ครับ โคตรเฟี้ยวครับ และในบางด่านก็ได้ปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยครับทุกคน Endless Mode ล็อบบี้ใหม่เป็นอะไรที่สวยมากเลยครับ ชอบมากจริงๆ และพี่ก็ได้ลองมาลงในด่าน Camera Man เอช คิว ครับ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่พี่ไม่แนะนำให้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช้าเลย แต่ว่าที่พี่มาลงนี่ก็คือ พี่จะมาดูโมเดลใหม่ครับ แล้วก็จะมาเก็บใบ clover ด้วย ลงระดับ Nightmare ได้ใบ clover สิบ อันครับ บอกเลยว่าโคตรเปื่อยครับทุกคนถ้าฟาร์มจริงๆ และพี่ก็ได้มาดูที่หน้ากิจกรรมครับ มันไม่ให้ใบ clover กูอะไรวะเนี่ย <laughs> เกมบั๊กโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่ก็พยายามเดินเข้าเดินออกนะครับผมนึกว่าตาฝาดที่ไหนได้ตาไม่ฝาดครับเกมแม่งบั๊กพี่ก็ได้ทำการลองคำนวณดูนะครับเมื่อกี้ที่ได้ลงในโหมด Nightmare ไปพี่ใช้เวลาอยู่ที่สิบห้านาทีครับและได้ใบ clover สิบอันพี่คิดว่ามันค่อนข้างจะช้าเลยครับพี่ก็ได้คิดวิธีการ เอ เอฟ เค ขึ้นมาครับทุกคนซึ่งวิธีการ เอ เอฟ เค พี่ก็ได้สอนอย่างละเอียดไปแล้วนะครับผมในคลิปนี้ใครที่อยาก เอ เอฟ เค ตามพี่ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดเท่าที่พี่หามาได้แล้วนะใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ใช้ของตัวเองได้เลยครับทุกคนในที่สุดครับมันก็ถึงเวลาสักทีที่พี่จะได้ทำการหา Titan Cloverman ตัวนี้ซึ่งเขาบอกว่าเป็นระดับ mythic ที่หายากมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าโอกาสการออกของมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับและพี่ก็เอาตัวละครไก่ของพี่ไปฟาร์มมาแล้วนะแต่ตอนนี้คือยังไม่รู้กันนะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาต trade ก่อนแป๊บหนึ่งตัวละครนี้ออกแอคโนสามได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าชิ้นครับส่วนตัวนี้ออกแอคโนสี่ได้มาหนึ่งร้อยสิบเก้าชิ้นครับส่วนตัวออกแอคโนสองครับได้มาหนึ่งร้อยสิบเก้าชิ้นและตัวสุดท้ายครับออกแอค เอ็กซ์ สี่ได้มาหนึ่งร้อยสิบแปดชิ้นครับและใบ clover ของพี่ยังเหลืออยู่ หนึ่งพันสามร้อย นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการแลกให้หมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ลืมแลกตัวนี้ครับขอแลกมาสักหนึ่งตัวก็แล้วกันพี่ยังไม่เคยใช้เลยนะทุกคนว่าหน้าตามันเป็นยังไงโอเคเหลืออีกสองร้อยเศษๆอันนี้พี่ขอแบบแลกไอ้ตัวนี้ไว้แจกคนดูแล้วกันนะใครที่อยากได้ตัวใหม่ตัวนี้นะทุกคนเอาเป็นว่ารู้มือนะทุกคนว่าต้องทำยังไงและในตัวของพี่ตอนนี้ก็มีทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบกล่องนะทุกคนประมาณนี้เปิดก่อนเลยครับทุกคนสิบกล่องแรกเปิดทีเผลอมาดูกันว่าห้าร้อยกว่ากล่องนี้คือพี่จะได้ mythic หรือเปล่าโอ้โหมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยครับ <laughs> เฮ้ยมีคนมาตามให้กำลังใจเต็มเลยครับทุกคนมาไหนๆก็มีกำลังใจแล้วอ้าวมันไปไหนกันหมดแล้วสรุปมันไม่ได้ให้กำลังใจพี่ครับขอ mythic mythic ขอสักตัวนะแต่ถ้าเราไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะครับทุกคนมันจะไม่ออกเลยได้ไงว่าสักตัวห้าร้อยกล่องนี้พี่ว่ามันต้องมีสักตัวแล้ววะเปิดไปครับทุกคนเปิดไปรัวๆตอนนี้หมดไปไม่รู้นะนะกี่กล่องไม่ได้นับเราอย่านับครับเปิดไปเรื่อยๆโอ้โหเขียวปี้เลย <laughs> มีแต่ uncommon ทั้งนั้นเลยครับโอ้โหพี่ว่าเอาไปขายเป็นเพชรน่าจะคุ้มกว่านะซึ่งในตลาดมันก็สามารถขายได้นะมันขายพี่เคยขายอยู่ที่ประมาณสี่สิบเพชรนะทุกคนมันก็มีคนซื้อนะ mythic โอ้โหแม่งเอ้ยแบบจะได้สักตัวไม่ได้ห้าร้อยกล่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอแล้วครับทุกคนพี่ต้องได้ฮึบเออไม่ออกตอนนี้ผมเปิดไปน่าจะหมดไปราวๆสักร้อยกล่องได้แล้วนะครับทุกคนไม่ออกเลยครับ <laughs> ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะมาให้พี่เลยอย่านะอย่าแบบนี้มันไม่ดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดจริงๆโหเอ้ยจะหมดแล้วเดี๋ยวก่อนไวเหลือเกินมันไวไปปะโอ้โหสงสัยที่ตรงนี้ไม่ดีครับล้างไม่ดีย้ายที่ก่อนพี่เปิดไปเยอะมากแล้วทุกคนตอนนี้น่าจะสองร้อย สามร้อยกล่องได้แล้วนะพี่ว่าใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เลยได้แต่ตัวเขียว พี่ว่าถ้าพี่เอาห้าร้อยกล่องเนี้ยไปขายนะ กล่องละประมาณสามสิบ gem ยี่สิบ gem นะกูรวยเลยนะเอาไปซื้อตัวอื่นได้เลยนะครับทุกคน <laughs> กูมาเปิดได้กูรู้สึกว่าแม่งเอ้ย เกลือชิบหายเลย ทุกคนหรือว่ามันเกี่ยวด้วยว่าพี่ลืมกิน lucky ครับเดี๋ยวขอกิน lucky ก่อนแป๊บนึงโอ้โหลืมกดใช้ boost ครับทุกคนเอาอีกแล้วลืมกด boost ครับไม่รู้เหมือนกันว่า boost มันช่วยไหมแต่กดไว้ก่อนละกันเห็นเขากดกันนะทำไมคนอื่นเขาเปิดง่ายจังวะคนอื่นเขาเปิดสี่กล่องได้แล้วโอ้ my god ใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่กล่องครับทุกคนห้าร้อยกล่องมันจะหายไปในพริบตาเลยเลย <laughs> เกือบหกร้อยกล่องนะที่พี่เปิดอยู่เนี่ยเสียดายชิบหายเลยรู้งี้ถ้าพี่เปิดไม่ได้พี่เอาไปขายดีกว่านะโอ้โหเสียเวลา เอ เอฟ เค มากครับหนึ่งวันเดี๋ยวมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเลยอะไรอะทุกคน <laughs> เดี๋ยว โอ้โห ขอแล้วนะ จี เอ็ม โอ้โหสักตัวมันยังไม่ให้เลยโอ้โหไม่ได้ครับ โอเคทุกคนพี่ว่าล้างไม่ดีแล้วเหลือกี่กล่องครับเนี่ยโอ้โหเหลือแค่ไม่กี่กล่องเองนะทุกคนเผื่อๆไม่ถึงร้อยกล่องด้วยครับพี่ขอย้ายเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ไม่น่ารอดครับโอ้โหห้าร้อยกล่องจะไม่ได้เลยเลยวะเฮ้ยจะหมดแล้วครับทุกคน <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยพี่ไม่ได้เลยเฮ้ยทุกคนพี่จะร้องไห้ คือพี่จะร้องไห้จริงๆห้าร้อยกล่องจะหมดแล้วครับ เหลือแค่โอ้โหไม่ถึงสิบกล่องไม่ถึงสิบกล่องเรียบร้อย หมดแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวประมาณห้าร้อยแปดสิบกล่องไม่ได้เลยครับทุกคน กล่องสุดท้าย ได้ไหม เออ กูจะร้องไห้เชื่อไหมทุกคนห้าร้อยกล่องถ้าพี่เอามาขายในตลาดอะขายแค่ประมาณสามสิบเจมอะก็ออกแล้วครับได้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะ หมื่นห้า หมื่นหกพัน เลยครับทุกคนคือพี่แบบสามารถเอาไปซื้อไอ้ตัวนี้ได้เลยนะตัวที่พี่อยากได้อะลาก่อนคลิปนี้ จบกันแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย